พุทธศักราช 2530 ครับ หลังจากที่เราได้รับฟังการบรรยายจากท่านยากรนะครับ เราจะขึ้นไปดูอารยธรรมโบราณ 5,000 ปี ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้กันครับ แห่งนี้นะครับ มีส่วนการจัดแสดงหมดออกเป็น 9 ส่วนด้วยกัน ดังต่อไปนี้ครับ
ส่วนจัดแสดงที่ 1 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกับบ้านเชียง จัดแสดงเรื่องราวเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรหลุมขุดค้นทางโบราณคดีบ้านเชียง เมื่อวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2515 ทรงเยี่ยมราษฎรอย่างใกล้ชิด พร้อมพระราชทานแนวพระราชดำริ อันทรงคุณประโยชน์ต่อการเสริมสร้างความเจริญแก่ท้องถิ่นบ้านเชียง และความก้าวหน้าในการศึกษาวิชาการโบราณคดีของประเทศไทยสืบมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนจัดแสดงที่ 2 การดำเนินงานทางโบราณคดีที่บ้านเชียง จัดแสดงเรื่องราวความเป็นมาของการทำงานด้านโบราณคดีที่บ้านเชียงผ่านลำดับเหตุการณ์ และบุคคลสำคัญทั้งชาวบ้านและชาวต่างประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานทางโบราณคดีที่บ้านเชียง
ส่วนจัดแสดงที่ 3 การปฏิบัติงานทางโบราณคดีบ้านเชียง จัดแสดงบรรยากาศการทำงานณหลุมขุดค้นที่แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง อาทิ การคัดแยก การวิเคราะห์โบราณวัตถุ ตลอดจนเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ในการทำงานของนักโบราณคดี ระหว่างปีพุทธศักราช 2517 ถึง 2518 นอกจากนี้ยังมีสื่อวิดีทัศน์ที่ทำเสนอบทสัมภาษณ์นักโบราณคดีและนักวิชาการที่เคยมีส่วนร่วมในการขุดค้นทางโบราณคดี ส่วนจัดแสดงที่ 4 บ้านเชียง หลุมขุดค้นทางโบราณคดี จัดแสดงหลุมขุดค้นจำลองและการปฏิบัติงานทางโบราณคดีในขั้นตอนต่างๆ อาทิ การถ่ายภาพ การจดบันทึกหลักฐาน โดยผู้ชมสามารถเดินผ่านเข้าไปชมในหลุมจำลองได้อย่างใกล้ชิด ส่วนจัดแสดงที่ 5 โบราณวัตถุจากการขุดค้นทางโบราณคดีที่วัดโพธิ์ศรีใน จัดแสดงโบราณวัตถุที่พบจากการขุดค้นทางโบราณคดีที่วัดโพธิ์ศรีใน และนำมาจัดแสดงตามลำดับอายุสมัย ทั้งภาชนะดินเผา เครื่องมือ และเครื่องใช้ เครื่องประดับ และเครื่องมือเหล็กเป็นต้น ส่วนจัดแสดงที่ 6 วัฒนธรรมบ้านเชียง ยุคก่อนประวัติศาสตร์ จัดแสดงหุ่นจำลองสภาพแวดล้อม และวิถีชีวิตของมนุษย์ ในวัฒนธรรมบ้านเชียงสมัยก่อนประวัติศาสตร์ อาทิ การล่าสัตว์ การเกษตรกรรม การทำภาชนะดินเผา การทำโลหกรรม การทอผ้า โดยจัดแสดงหลักฐานทางโบราณคดีที่เกี่ยวข้องควบคู่ไปด้วย ส่วนจัดแสดงที่ 7 บ้านเชียง การค้นพบยุคสำริดที่สาบสูญ การจัดแสดงส่วนนี้ปรับปรุงมาจากชุดนิทรรศการเคลื่อนที่ ซึ่งมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียได้จัดทำขึ้น และนำไปจัดแสดงในประเทศสหรัฐอเมริกาและสิงคโปร์ โดยมีการนำเสนอหลักฐานทางโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ที่มีการค้นพบในแถบเอเชียอาคเนย์ จนกระทั่งมีการค้นพบ